ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกิน ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว สิ่งหนึ่งในใจของฉันก็กลัว ว่าที่หัวใจตัวเองทุกที เพลงนี้มันก็เป็นเพลงประกอบละครนะคะ ที่เป็นจริงๆก็เป็นละครที่แอมชอบจ้ะเป็นเมื่อก่อนมันเป็นอะไรช่องห้าวะ ชิงชัง นะคะโอ้ยดูเป็นยุคที่แบบยังคงดูละครอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็แบบมีพระเอกนางเอกหลายคู่แอมก็รู้สึกว่าชอบอะไรที่มันวาไรตี้นะคะ ก็เรื่องนี้มันก็ตอบโจทย์ มากๆนะคะ แล้วก็จริงๆเพลงเนี้ยที่มาร้องวันนี้ก็อยากจะสะท้อนเรื่องที่ชอบพูดบ่อยๆนะคะว่าอันตอนเนี้ยมันก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ จากการศึกษาแล้วก็มุมมองของแอมเองนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่า มันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเงินเรื่องของความ เอ่อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของแบบอะไรอะทรัพย์สิน เพราะตอนนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไปอะนะคะ มันจะมีเรื่องพวกนี้มาด้วยทำให้แต่ละประเทศอะ ต้องออกกฎหมาย รวมถึงบ้านเราก็จะมีกฎหมายในเรื่องของ เอ่อการสมรสนะคะมีแบบสมรสแบบจดทะเบียนอ่ะกฎหมายก็จะคุ้มครองแบบนึง แต่เดี๋ยวนี้เอ่อแอมไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่ เพราะว่าแอมเคยเรียนกฎหมายที่รามคำแหงนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยจะมีที่ดินใช่ไหมคะ แล้วก็คุณพ่อ ก็แอมก็จะช่วยในเรื่องของเอกสารดำเนินการเรื่องที่ดิน แล้วก็เออเมื่อก่อนเนี่ยก็ที่ดินข้างเคียงค่ะของคุณพ่อ ก็ฟ้องร้องคุณพ่อนะคะ เรื่องเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบ มันยังไม่มีดาวเทียม ยังไม่มีความชัดเจนแบบเดี๋ยวนี้ค่ะ เขาจะดูที่ดินเลยดูต้นไม้นะคะ ดูแนวต้นไม้ใดๆกัน แล้วก็จะเป็นข้อพิพาทกันเยอะค่ะ แล้วก็ที่ที่ติดกับคุณพ่อข้างเคียงอะค่ะ เขาก็ฟ้องร้องคุณพ่อ แอมจำได้เลยว่าแบบ อืม แอมไป ขึ้นศาลนะคะ ที่ปากน้ำสมุทรปราการนะ เป็นเพื่อนคุณพ่อหลายครั้งเลยนะคะ ก็เห็นในกระบวนการของศาล แล้วก็มีแบบครั้งหนึ่งจำได้เลยค่ะว่าคุณพ่อก็เลยอยากให้เป็นทนาย เพราะว่าเหมือนตอนนั้นอะสิบกว่าปี แล้วก็มีปัญหาอะไรอะก็จะต้องคอยที่บ้านก็จะต้องคอยจ้างทนายอยู่เสมอนะคะ คุณพ่อก็เลยอยากให้ลูกสาวเป็นทนาย เออ แล้วก็แบบมันก็มีช่วงที่แบบม.ปลายอะไม่ได้ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ก็เอ็นทรานซ์ไม่ติดอยู่แล้วค่ะ ก็แล้วก็แบบ มีเพื่อนไปชวนไปเรียนหอการค้า แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มี passion ในการเรียน ไม่รู้จะไปเสียค่าเทอมเยอะทำไมนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเรียนคณะอะไรด้วย ก็เลยไปตามเพื่อนอีกคนนึงที่ เป็นเพื่อนที่สนิทมาตั้งแต่ประถมนะคะ เออ ตั้งแต่แบบปหนึ่งปสองอะไรอย่างงี้เลยอะ แล้วก็แอมอาจจะชอบเป็นลูกไล่เขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบ อ่าเราก็ตามเขาไปเรียนที่เนี้ยตั้งแต่ม.ปลายเพราะพี่สาวเขาเรียนโรงเรียนม.ปลายใช่ไหมเราก็ตามเขาทั้งๆที่จริงๆก็ติดศิลปภาษาสตรีสมุทรปราการด้วยแต่ว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราเราน่าจะเก่งคณิตมากกว่าเพราะว่าปกติภาษาอังกฤษอ่ะจะเป็นวิชาที่ได้เกรดสองได้เกรดสามซึ่งปกติอ่ะวิชามันจะถือว่า drop สำหรับแอมเพราะว่าปกติอ่ะตอนแอมเรียนตอนเด็กๆอ่ะจะได้แบบเกรดสี่เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีเกรดสามใช่ไหมคะถ้าเกรดสองนี่คือมีแต่ภาษาอังกฤษก็เลยคิดว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่น่าจะไปเรียนศิลปภาษาก็เลยตามเพื่อนคนนี้ค่ะไปเรียน วิทย์คณิตนะคะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอม.ปลายจบแล้วเอ็นไม่ติดก็เลยตรงไปเข้ารามคำแหงตามเขาอีกแล้วก็ลงคณะวิทย์คอมตามเขาแล้วก็รู้สึกว่าพอเรียนไป มันก็ดีๆแล้วก็มีแบบช่วงจังหวะวิกฤตที่บ้านพอดีนะคะพอเสร็จปีหนึ่งก็เลยแบบทิ้งการเรียนไปสองปีไปทำเฮิร์บไลฟ์ใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาเรียนแล้วก็เปลี่ยนคณะค่ะย้ายคณะมาเรียนคุณพ่ออยากให้เป็นทนายก็เลยลองเรียนทันดูนะคะ เอ่อเป็นนิติซึ่งนิติ คณะนิติกฎหมายนะคะที่ราม กับธรรมศาสตร์ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งลูกพี่ลูกน้องกันเลยนะคะแล้วที่รามก็ตอนเรียนสนุกมากๆเลยค่ะตอนจำได้เลยแล้วก็ยังมีเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีเล่ม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซื้อมาเลย เนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเรียนกฎหมายมันต้องมี และแอมก็อ่านใช้เป็นคู่มือเปิดตลอดนะคะอันนี้เป็นฉบับ ของปีไหนนะ ประมวลกฎหมายเพราะว่าล่าสุดอ่ะเอ่อกฎหมายมันเพิ่งแก้ไป ล่าสุดปีไหนแอมจำไม่ได้ละนะคะ ช่วงนี้แบบเป็นลองโควิดสมองก็จะจำไม่ค่อยได้นิดนึง <laughs> แล้วก็แบบว่า ก็จะเปิดดูแบบคู่มือเห็นไหมคือแอมอะเวลาทำอะไรแอมจะต้องมีแบบหลักฐานไงจะต้องมีคู่มือถ้าอะไรที่แบบมันคาดเดาคาดการณ์เอาเองอะมันจะทำให้เราเหมือนกับอะไรอะ มั่วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเราอะจะเสียความมั่นใจและเคารพตัวเองถ้ามันไม่ใช่ซึ่งแอมก็มีหลายๆครั้งที่เมื่อก่อนเป็นแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยพอแบบ มีหลักฐานมีคู่มือเนี่ยพอมาเรียนกฎหมายมันก็เลยแอมก็เลยได้ skill แบบนี้ค่ะว่าเวลาที่จะทำอะไรนะคะมันจะต้องมีหลักฐานนะคะอย่างเงี้ย พอสงสัยเรื่องอะไรแอมถึงได้แบบเป็นคนที่ โชคดีอย่างหนึ่งค่ะที่แบบ ทำให้เลือกสื่อที่มันแบบอย่างเงี้ย มันมีมาตรฐานของมันด้วย skill กฎหมายด้วยค่ะเรียนกฎหมายที่รามคำแหงอยู่ ไม่แน่ใจว่าเทอมหนึ่งหรือปีหนึ่งตอนเรียนสนุกมากแบบเรียนวิชากฎหมายสนุกมากๆแต่ว่าตอนสอบไม่สนุกเลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนนั้นมันแบบ ด้วยความที่พอเราทำอะไรบ่อยๆเราจะเป็นนิสัยตอนนั้นยังไม่ได้รักการอ่าน เท่าไหร่ อ่านการ์ตูนนะคะเคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นอะไปอ่านบ้านพี่เอจำได้เลยนะคะเมื่อก่อนมีบ้านยุคพี่ลูกน้องแล้วเขาแบบ ซื้อการ์ตูนคือเด็กๆเนี่ยไม่ได้มีเงินแล้วว่าเป็นคนที่ประหยัดไง <laughs> เขาไม่ซื้อพี่เขาซื้อเยอะเราก็ไปอาศัยอ่านไปนอนอ่านบ้านเขาเลยนะ <laughs> ลูกพี่น้องบ้านอยู่ในสวนแบบเขาอยู่หัวสวนเราอยู่ท้ายสวนติดคลองนะคะแล้วก็ อ่านการ์ตูน แหมเด็กๆอ่าน Reader Digest ได้ก็เก่งแล้วคุณมันสั้นๆนะคะเพราะว่ายังไม่สามารถอ่านยาวได้ไม่ได้แบบมี skill การอ่านที่ดีมาตั้งแต่เด็กนะไม่มีเพราะว่าที่บ้านคุณพ่อนี่ไม่อ่านหนังสือนะคะคุณพ่ออ่านแต่อะไรคู่สร้างคู่สม <laughs> แล้วก็ พอมากฎหมายอ่ะเข้าเรื่องนะคะพอมากฎหมายปุ๊บ ก็ตอนสอบแน่นอนค่ะ เอ่อกฎหมายที่รามเนี่ยตอนสอบเป็นข้อเขียนทั้งหมดแล้วก็จะเป็นแบบภาษากฎหมายมีการตีความกฎหมายซึ่งแอมจำได้เลยว่าแอมสอบผ่านอยู่แค่สองเล่มมั้งคะ สองเล่มในหนึ่งเทอมหรือว่าหนึ่งปี <laughs> แหลมก็รู้สึกว่าตายละ ตอนเรียนสนุกสนุกทำไมตอนสอบยากยากนะก็รู้สึกว่าแล้วก็รู้สึกว่าพอ เอ่อจะทำอะไรอ่ะแอมจะดูปลายทางแอมจะดูรุ่นพี่นะคะไปดูเลยค่ะแบบก็ก็ที่ที่รามจะมีชมรมนิติอะไรด้วยก็ไปดูว่าเขาเป็นไงซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กใต้ด้วยนะคะน่ากลัวมากเลยเมื่อก่อนแต่จริงๆจริงจริงๆเราตัดสินคนที่ภายนอกไม่ได้หรือว่า เหมาพวกไม่ได้เลยนะคะทุกที่ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนหรือว่าดูลักษณะเป็นยังไงบางคนดูน่ากลัวแต่ว่าจริงใจดีมากก็มีเยอะแยะดังนั้นเราตัดสินคนจากภายนอกไม่ได้เลยนะคะบางคนดูดีดูสะอาดสะอ้านแต่เป็นคนไม่ดีก็มากนะคะดังนั้นอย่าหลง ซึ่งอันนี้ก็ต้องทวนกับ ธรรมชาติของเรานิดนึงเพราะว่าธรรมชาติของเราเนี่ย ธรรมชาติของคนมนุษย์เนี่ยจะตัดสินคนจากภายนอกนะเจ็ดวินาทีสะกดความประทับใจนะคะนี่มีปีงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดนะคะมหาวิทยาลัยอันดับเคยที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ใน top ห้าของโลกอยู่นะคะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเขาก็มีการวิจัยมานานแล้วค่ะในการเรื่องของ เอ่อ คนจะตัดสินกันจากภายนอกก่อนนะคะภายในเจ็ดวินาทีภายนอกนี่ก็คือเนี่ยหัวจรดปลายเท้าเสื้อผ้าหน้าผมภาษากาย eye contact นะคะแล้วค่อยมาเป็นเรื่องของน้ำเสียงแล้วก็คำพูดทีหลังถ้าข้างนอกเราไม่ผ่าน eye contact แล้วก็ภาษากายเราไม่ผ่านท่วงทีมารยาทอะไรของเราไม่ผ่าน เขาไม่เปิดใจที่จะฟัง อะไรแล้วค่ะก็อันนี้คือธรรมชาติของคนดังนั้นเนี่ยเวลาที่แบบ ถ้าเราจะไม่ให้หลงเราจะต้องมีสติแล้วก็มองดูดีๆนะคะเพราะว่าแอมก็ได้ skill นี้จากกฎหมายนะคะแล้วก็จากการเรียนกฎหมายหนึ่งปีที่รามแล้วก็จริงๆเอามาใช้เยอะมากพอมันได้ basic อะค่ะแล้วก็มาใช้เรื่อยๆเพราะว่าคุณพ่อก็จะต้องข้องเกี่ยวกับกฎหมายเรื่อยๆอยู่แล้วถ้าใครมีแบบ ที่ดินทรัพย์สินมีมรดก จากทางบ้านใดๆเนี่ยก็มีตอนคุณปู่คุณย่าใกล้จะเสียก็ มีการต้องจัดการแบ่งมรดกอะไรกันซึ่งคุณปู่คุณย่าจะบอกว่าคุณปู่ตาบอดละนะคะแต่ว่าคุณย่าเนี่ยก็ทำจริงๆเรียบร้อยแต่ก็ไม่มีใครทำให้ใครพอใจได้ทุกคนนะมันก็จะมีแบบ อะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่มันจะต้องมีเพื่อ ข้อพิพาทอะไรบ้างนะคะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะโอ้โหมีแบบ ไม่งั้นมันจะมีคดี อะไรเยอะแยะเกิดขึ้นนะคะเรื่องนี้ถ้าแบบคนที่อยู่ในวงการนะกรมที่ดินแล้วก็ศาล แล้วก็ทนายความอะไรเงี้ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามัน จะมีปัญหาอยู่นะคะ เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราจะต้องมีเรียนรู้ถ้าวันนี้จะแบบ จะต้องจะมีทรัพย์สินหรือว่ามีมรดกตกทอดอะไรแบบนี้มาต้องดูแลดีๆ ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการต้องเลือกเป็นต้องจัดสรรเป็นนะคะไม่งั้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เสียหายไม่เกิดประโยชน์แล้วก็กลายเป็นภาระแทนได้เพราะว่าในตอนนี้กฎหมายแก้ละนะคะในการที่เก็บภาษีที่ดินอ่าภาษี โรงเรือนภาษีสิ่งก่อสร้างภาษีสิ่งปลูกสร้าง เพิ่มนะคะ เขาก็มาเรียกเก็บแบบนี้ซึ่งหลายๆคนอ่ะถ้ามีทรัพย์สินพวกเนี้ยแล้วไม่ได้ทำการปล่อยเช่าพื้นที่ที่ได้ราคาแล้วก็ ไม่ได้ทำให้มันเป็นเงินงอกเงยขึ้นมาจะรู้เลยว่า มันก็มีแต่ ทรัพย์สินมันก็อาจจะมีมูลค่าขึ้นบ้าง ดีกระโดดในบางพื้นที่แต่บางพื้นที่ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายเพราะว่าความเจริญมันไปไม่ถึงนะคะแต่ละที่เนี่ยมันก็จะต้องดูโครงการของรัฐ โครงการของความเจริญก้าวหน้าซึ่งส่วนใหญ่โครงการพวกนี้จะมีข่าวล่วงหน้านะคะก็ต้องหาข่าววงใน รู้จักหาข่าววงในแอมก็โชคดีอย่างนึงค่ะได้ skill ของกฎหมายแล้วก็ skill ของนักข่าวสื่อสารมวลชนมาแล้วคะแล้วก็ได้ skill ของการทำนายหน้าแล้วเดี๋ยวไว้แอมจะมาเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละอย่างอ่ะมันเป็นยังไงนะคะจะบอกว่า มันใช้ ความพยายามแล้วก็ ใช้ต้นทุนที่ไม่สูงเพราะว่าเดิมแอมไม่ได้มาจากคนที่มีเงินนะอาจจะเคยมีเงินเป็นบางช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ขายที่ได้เป็นช่วงๆแต่ว่ามันก็หมดทุกครั้ง <laughs> ซึ่งก็ธรรมดานะไม่ได้บอกว่าอะไรไม่ดีแต่คือแค่เรา ไม่เคยมีแล้วเราก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการเงินแล้วเราก็ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจการเท่านั้นเองมันก็เลยเป็นแบบนั้นมันก็เหมือนสามล้อถูกหวยมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วมันเพราะว่าพอเราพอมีเงินอ่ะมันมีเรื่องให้ ใช้จ่ายมีเรื่องให้เสียมีคนขอความช่วยเหลือหรือว่ามันมีอะไรอ่ะที่จะไหลออกไปเยอะแยะเลยนะไม่งั้นคือแบบนะเจออ่าน คือสุดๆแล้วอะคือประเทศไทยอะที่มีสามล้อถูกหวยเอ๊ะเราก็เอะใจเป็นคนที่เอะใจนะเป็นคนที่แบบสังเกตแล้วก็ พอพอสงสัยอะไรจะหาคำตอบก็ไปหาคำตอบก็ไปเจอว่า โอ้มันมีแบบคนที่เมกาหาถูกสล็อตสล็อตที่เมกามันจะไม่มีไม่เหมือนหวยประเทศไทยถ้ามันไม่มีคนถูกอ่ะมันจะทบเงินทบเงินทบเงินไปเรื่อยๆแล้วก็คนนั้นนะเขาถูกสล็อต หนึ่งพัน ล้านนะคะเป็นเงิน ยู เอส เท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นคิดเป็นเงินไทยคือ หนึ่งพัน ล้านเยอะมากนะทุกคนแล้ว เขาก็ใช้ ขวยเขาก็แบบใช้เต็มที่เลยอยากทำอะไรทำอะไรซื้ออะไรซื้อนะคะแจก แล้วก็ อืมเขาไม่แน่ใจนะอันเนี้ยว่าเขากลับมาจนอีกภายในสิบหรือยี่สิบปีน่าจะยี่สิบปีนะเพราะสิบปีมันน่าจะน้อยเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เขากลับมาจนอีกครั้งหนึ่งภายในยี่สิบปียี่สิบปีนะทุกคน ซึ่งเขาอย่างเหมือนตอนที่เขาถูกอะอายุประมาณ สี่สิบ ห้าสิบแล้วเขาก็กลับมาจนใหม่ตอนอายุหกสิบ เจ็ดสิบ ไม่สนุกนะคะเพราะว่า เออครั้งนึงแอมเคยมีเงินแล้วก็ไม่มีเงินกลับมาคือเคยประสบความสำเร็จระดับต้นๆนะคะเคยมีรายได้เคยหารายได้ได้เป็นแสน เคยมีชีวิตที่ดีเคยเป็นเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตเคยเอ่อรับแต่งหน้านะคะได้วันเป็นหมื่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้ววันหนึ่งที่ ชีวิตมันตกต่ำเคยมีเพื่อนห้อมล้อมมากมายเคยเป็นศูนย์กลางของเพื่อนด้วยซ้ำนะคะแต่วันหนึ่งพอชีวิตมัน ร่วงลงมา มีความมั่นใจสูงแต่ self-esteem ต่ำแล้วก็อยู่ไม่ค่อยเป็นแคร์ความคิดคนอื่นแล้วก็ติด perfect วันที่มันเครียดจัดแล้วก็ผลักให้มาเป็น panic แล้วก็ซึมเศร้าเนี่ย แอมต้อง ไปรักษาสามสิบบาท นะคะ เจ็บปวด ต้องไปเจอที่แบบสภาพแวดล้อมโรงพยาบาลแบบนั้นนะคะซึ่งแออัดมากแล้วก็ต้องไปเจอพี่คนหนึ่งชื่อพี่โพดพี่โพดเป็นคนที่เคยเรียนเก่ง แล้วอันนี้เป็นคนอื่นเล่านะให้ฟังคือคุณลุงอะร้อยเอกประสาทเคยเล่าให้แอมฟังว่าพี่โพดอะเคยเป็นเด็กที่เรียนเก่งค่ะแล้วผิดหวัง เอ็นไม่ติดหรืออะไรเนี่ยเขาเคยไปเรียน top อันดับหนึ่งแล้วก็เลย เหมือน สติไม่ค่อยดีไปเลยแล้วพี่โพดก็จะเดินอยู่ในซอยก็จะเจอพี่โพดประจำอะไรก็ทักทายแล้วลุงคุณลุงแอมก็จะให้เงินพี่โพดประจำแล้วคุณพี่โพดเขาก็จะแบบเอ้ยขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับอะไรคนอื่นๆทั่วไปก็จะมองว่าแบบเขาติงตองเขาไม่เต็ม และแอมต้องไปเจอพี่โพดที่นั่นนะคะที่โรงพยาบาลปากน้ำ ประจำเพราะว่าแอมไปที่โรงพยาบาลปากน้ำรักษาด้วยสิทธิ์สามสิบบาทเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งปี อ่าแล้วค่อยไปเป็นครูแล้วก็ค่อย เอ่อมันเกิดวิบัติเกิดขึ้นตอนวันเสาร์ซึ่งที่โรงพยาบาลปากน้ำจะมีแค่วันอังคารกับพฤหัสเนี่ยค่ะก็เลย ต้องไปที่โรงพยาบาลมนารมแทน วันนี้ชีวิตมันก็เลยแบบบอกว่า ให้เรียนรู้อะค่ะว่าชีวิตมันมีขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อแล้วก็ไม่ว่าเราจะป่วยหรือว่าวันนี้เราจะไม่มีเงินอะไรก็ตามอะ จนอะไรก็ไม่เท่าจนความคิดนะคะ ถ้าวันนี้เราคิดได้ เราก็จะสามารถหามันใหม่ได้เราสามารถสร้างความสำเร็จมั่งคั่งขึ้นมาใหม่ได้ มันจะล้มสักกี่ครั้งเราก็ลุกขึ้นมาทำใหม่ได้แต่ถ้าเราไม่มีความคิด มันหมดแล้วอะ เนี่ยเหมือนที่เขาถูกสล็อตพันล้านที่อเมริกา เขาไม่สามารถทำให้ตัวเองกลับมา ร่ำรวยได้ใหม่ ดังนั้นความรวยมันคืออะไรนะความรวยการมีเงินเยอะ ไม่ได้แปลว่า ยั่งยืน แอมถึงได้จะชอบใช้คำนี้ค่ะเพราะว่าอย่างแอมเองเองไม่ได้เชื่อในเงินก้อนใหญ่เพราะว่าบ้านแอมหมดหลายครั้ง อันนี้คือมาแชร์ไม่ได้มาบอกว่าที่บ้านแอมไม่ดีหรือว่าอะไรคุณพ่อคุณแม่ท่านไม่รู้ค่ะแล้วท่านก็ทำเต็มที่ของท่านแล้วเหมือนกันค่ะวันนี้คุณพ่อคุณแม่เองใครก็ตามอ่ะ อาจจะทำผิดพลาดไปบ้างหรืออะไรบ้างให้อภัยตัวเองเถอะค่ะแล้วก็เรียนรู้ยอมรับแล้วก็แก้ไข มันชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆวัน นะคะแล้วก็เลยอยากจะบอกเอาไว้ค่ะว่าวันนี้ มัน เรื่องของคู่เหมือนกันนะคะจริงๆถ้า สามารถดีลกันได้นะคะก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมีถ้าตามที่ศึกษา ธรรมะจริงๆศีลข้อสามนะคะ การ ที่จะผิดศีลข้อสาม คือ การไปผิดลูกผิดเมียใครใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ข้อเนี้ยผู้ชายอ่ะจะ มีโอกาสผิดได้มากกว่าผู้หญิงนะคะหนึ่งคือ ลูกสาวของใครที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและยังต้องพึ่งพาพ่อแม่เขาอยู่ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้แล้วคุณไป เอ่อ ไปไปมีอะไรกับลูกสาวเขาอะ เออ แล้วทำให้พ่อแม่เขาเสียใจ อย่างเงี้ยแล้วไปทำให้ลูกสาวเขาเสียใจด้วยแล้วคุณไม่รับผิดชอบเลี้ยงดูปูเสืออะไร อันเนี้ยผิดศีลข้อสามนะคะกาเมสุมิชาเนี่ยนะคะแล้วก็ ในการที่ ไปเป็นกิ๊ก นะคะผิดแค่ผิดทางใจอ่ะ ก็บาปแล้วนะคะติดกรรมแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับกระทำนะคะแต่ว่าถ้าไม่หักห้ามใจไม่ถอยออกมานะคะ แล้วไป ปล่อยใจไหลยังยังให้ยังคุยยังสร้างความใกล้ชิด จนมันเลยเถิดไปถึงขั้นกระทำนะคะมีมโนกรรมใช่ไหมคะเกิดขึ้นละมีความคิดมีความรู้สึกเกิดขึ้นก็เป็นมโนกรรมและถ้ามีคำพูดออกไปหยอด เขาอย่างเงี้ย วจีกรรมนะคะ และ กายกรรมก็คือกระทำก็คือไปมีอะไรกันอย่างเงี้ยถือว่าผิดศีล ข้อสามโดยสมบูรณ์เขาเรียกว่า ทำกระทำกรรมโดยสมบูรณ์ปีต้นงิ้วค่ะตายไปปีต้นงิ้วแน่นอนแล้วก็ตอนเป็นก็เป็นนรกในใจ คุณไม่มีความไม่มีวันที่จะมีความสุขความสบายใจแล้วคุณก็ต้องหวาดระแวง อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคุณทำแบบเนี้ย กันได้ทำไม มันจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้นะมันจะไม่มีความสุขอันแท้จริงไม่มีความไว้วางใจ ได้เลยนะคะอันนี้คือกรรมที่แบบ ยังไม่ต้องตายแต่ถ้าตายต้องไปปีนต้นงิ้วก่อน นะคะแล้วก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่ว่าแอมมาเชื่อสุดจิตสุดใจ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ เอ่อถ้า ถ้าคู่ของเรายินยอม อันนี้มีอีกนะ ถ้าคู่ถ้ามีการคุยแล้วคู่ของเราไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขายินยอมที่จะให้คุณมีคนอื่นได้แล้วคนอื่นก็ไม่มาทำร้ายไม่มาสร้างความเดือดร้อนอะไรคือสามารถอยู่กันได้อย่างสันติแล้วแบบแต่มันต้องออกมาจากใจจริงๆนะของทุกคน ไม่ผิดศีลค่ะ เพราะว่าศีลธรรมอะค่ะมันอยู่ที่เจตนาเป็นหลักถ้าเนี้ยเจตนาดีทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติอย่างแบบคนโบราณเห็นไหม ที่เขาสามารถดีลแล้วดูแลได้แล้วก็อย่างศาสนาอิสลามที่ให้มีได้สี่คนแต่แต่ทั้งสี่คนที่คุณจะมีคุณจะต้องมีศักยภาพในการดูแลทั้งสี่คนได้เท่าเทียมกันแล้วก็ จะต้องคนเก่าจะต้องยินยอม นี่ทำให้ แอมถือว่าสิ่งนี้ทำให้ศาสนาอิสลามประสบความสำเร็จนะ ในการที่ผลักดันให้คนของเขาอะ ก็ถ้าอยากจะมีเมียสี่คนหรืออยากมีเมียหลายคนอะ มันก็จะต้องพัฒนาศักยภาพให้ มีความสามารถที่จะดูแลรักทุกคนได้ เท่าๆกัน ดังนั้นนะมันถึงไม่บาปไงเข้าใจไหมคะมันมีอะไรลึกซึ้งแบบเนี้ยพอแบบยิ่งเรียนรู้ไปมันยิ่งรู้แล้วมันยิ่งสนุกแล้วเราจะรู้ว่า อะไรมันควรอะไรมันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้จัดการชีวิตตัวเองถูกแล้วก็จะได้ลดการสร้างกรรมและอีกอย่างนึงเนี่ยที่กฎหมายมันจะต้องมีศีลธรรมมันจะต้องมีอ่ะเพื่อความอย่างศีลธรรมมันคือ ช่วยให้เรามีสมาธิ แล้วก็มีสติปัญญาได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราทำผิดศีลห้าเนี่ย มันจะทำให้เรากรรมที่ได้จากการผิดศีลห้าที่เราจะได้กฎธรรมชาติจะลงโทษทันทีอ่ะก็คือความไม่สบายใจความ หวาดระแวง นะคะเพราะมันทำผิดไง เออมันทำผิดไงมันรู้อยู่แก่ใจนะคะว่ามันมันก็มันเป็นสิ่งไม่ดีมันมันเมื่อจะพลั้งเผลอไปนะคะอะไรที่มันเป็นศีลธรรมแม้จะไม่ตั้งใจคุณจะต้องรับได้รับกรรมนั้นแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมาย คุณบอกว่าทำผิดกฎหมายแล้วคุณบอกว่าไม่รู้แต่ว่าถ้าเขาเอาความ แล้วมันผิดตามข้อกฎหมายคุณก็หนีไม่รอดเหมือนกันแต่ถ้ามันโชคดีค่ะอย่างผิดกฎหมายถ้าเขาไม่เอาความหรือไม่มีใครเอาเรื่องคุณคุณก็รอด นี่คือกฎหมาย มันยัง เบากว่ากฎแห่งกรรมนะคะแล้วกฎแห่งกรรมมีงานวิจัยด้วย ว่ามันจริงพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือมันมีอยู่แล้วนั่นเองดังนั้นใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ว่าเชื่อนะ <laughs> เราก็เลยบอกว่า กฎหมายอ่ะมันมีเอาไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะไม่งั้นคนหมู่มากอยู่ร่วมกันถ้าไม่มีกฎหมายเข้ามาครอบคลุมมันก็จะวุ่นวายวิบัตินะคะแล้วนี้เอาอย่างนี้ก็แบบลูกใครเมียใครแล้วเนี่ยคุณก็ดูอะคดีมันไม่ได้มีแต่ประเทศไทยนะอย่างชอบดูคดีที่แบบในอเมริกาค่ะในเกาหลีใต้หรืออะไรเออเป็นคนชอบดูอะไรอย่างนี้เพราะว่าเคยเรียนกฎหมายไงแล้วเราจะได้เป็นวัคซีนค่ะในการที่ จะใช้ชีวิตเราอย่างระมัดระวังไม่ประมาทกับชีวิตเรานะคะก็มันก็เป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะแยะเลยอันนี้ลูกใครลูกใครแล้วมันแบบใครจะต้องดูแลใครจะต้องรับผิดชอบอ่ะเราจะต้องได้ทรัพย์สมบัติอะไรกันยังไงว่ามันวุ่นวายมากเลยค่ะคุณเนี่ยมันวุ่นวายตรงนี้แหละถ้ามันไม่มีติดตรงเนี้ยมันก็ ไม่เป็นไรอะถ้ามัน โอเคที่จิตใจถ้าเจตนามันโอเคกันหมดเงี้ยก็โอเคอะไรเงี้ยดังนั้นก็ ฝากเอาไว้ค่ะว่า เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังถ้า คิดว่าเลือกแล้วแล้วก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ ไม่อยากจะวุ่นวายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพบว่าแอมพบว่าคนที่สามารถทำธุรกิจที่สร้างธุรกิจด้วยตัวเองแล้วสร้างความร่ำรวยด้วยตัวเองได้ดีเนี่ย เขา จะไม่เอาเวลาไปสเปนกับการวอกแวกแบบนี้ เขาจะรักเดียวใจเดียวแต่ว่าเขาจะเลือก คู่ครองที่ส่งเสริมกันนะคะเดี๋ยวไว้จะมาเล่าตรงนี้ให้ฟังเพราะว่าศึกษาเยอะเลยนะคะมันเป็นสิ่งที่ถ้าอยากจะรวยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขด้วยเป็นสิ่งที่จะต้องรู้ไว้เป็นวัคซีนใจโหบอกแล้วโคตรตั้งใจที่จะรวยและมีความสุขเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะอาบน้ำนอนละ